พี่น้อง เว้าหนึ่งให้ฟัง เฮามาถึงยุคที่ต้องกินข้าว อาหารตามสั่ง จานละ 70 บาท ตายแล้วเนาะ 70 บาทพี่น้อง มึง แต่มีน้ำซุปอันหนึ่ง ขนาดยุคเราเนาะ 70 บาท อะ รอดูยุคลูกหลานนี่ 100 พุ้นละ หากินอย่างเดียว บ่ต้องหาเก็บ หาก็หาได้กินอย่างเดียวก็พอเนาะ อู้ ตายแล้ว อย่าไปถามหา 50 บาทนะคะ บ่มีค่ะ ข้าวราดแกงหนึ่งอย่างก็ 50 แล้ว สองอย่าง 60 เหมือนกัน แล้วมีอาหารตามสั่ง 70 บาท คนมีเงินก็อย่างนี้แหละจ้า กินเด้อ มากินข้าวเด้อ <laughs> กินด้วยน้ำตา <laughs> ถ้ากินแล้วข้าวนุ่มอร่อย กับข้าวอร่อยก็โอเค ก็พออภัยให้ได้อยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ถ้าข้าวแข็งแล้วยังบ่แซ่บอีกนี่ โอ้ย ขออนุญาตจ่มนะคะ ขออนุญาตจ่มนิดนึง
ดูปลาเก็บยังไว้นะ
เก็บอะไรไว้ เก็บยังอยู่ไส
สวยหน่อย
อ๋อ เทถิ่มโลด ลาบ มันเป็นลาบ มาเด้อ ผู้ใดอยาก กินด้วยน้ำตา <laughs> อิ๊ว หาเงอะ หาเฮ็ดงานนี่ หาได้กินอย่างเดียวก็พอแล้ว บ่ต้องเก็บหัวมันดอก
มันสิบ่ได้เก็บดอกคุณตา เขาว่าเขาของแพง
แม่น
อีหลีเด้ อันบ่กินมันก็บ่ใช่อ่ะ
<laughs> ก็ให้หลายอยู่นะ <laughs> หมูกรอบ กินไปพี่น้องเอ้ย มีน้ำซุปให้ หวานน้ำต้มกระดูกพุ้นนะ หวานผงนัว